สวัสดีครับ มาทำความรู้จักพระคริสตธรรมคัมภีร์หรือ The Holy Bible ของคริสเตียนด้วยกันนะครับ พระคริสตธรรมคัมภีร์มาถึงเราได้อย่างไรครับ พระคริสตธรรมคัมภีร์เป็นงานเขียน 66 เล่ม ของผู้คนจากหลากหลายสายอาชีพ และยุคสมัยกว่า 40 คน โดยใช้เวลาเขียนตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงเล่มสุดท้าย ครอบคลุมเวลาถึง 1,500 ปีครับ พระเจ้าเองเปิดเผยถ้อยคำของพระองค์ ทรงเลือกและแต่งตั้งคนของพระองค์ให้เขียนบันทึกข้อความที่พระองค์ต้องการจะบอกมวลมนุษยชาติในแต่ละยุคสมัยครับ พระคัมภีร์จึงถูกรวบรวมและส่งต่อมาจนถึงเรา ด้วยความคิดริเริ่มของพระเจ้าเอง ด้วยการทรงนำพา และด้วยพระคุณของพระองค์ จึงคงความเป็นหนึ่งในเรื่องของความรอดครับ ต้นฉบับเนี่ยเขียนโดยภาษาฮีบรูครับ รวบรวมเป็นเล่มเมื่อ 400 ปีก่อนคริสตกาล โมเสส ดาวิด โซโลมอน คนเลวีและผู้เผยพระวจนะ ได้เขียนถ้อยคำเหล่านั้นเอาไว้ครับ ต่อมามีการแปลจากต้นฉบับภาษาฮีบรูเป็นฉบับภาษากรีกครับ เมื่อ 285 ปีก่อนคริสตกาลครับ โดยนักวิชาการจาก 12 เผ่าของคนอิสราเอล เผ่าละ 2 คนรวมเป็น 72 คนครับ ใช้เวลาแปลประมาณ 70 วันครับ ต่อมาครับ แปลทุกฉบับเป็นภาษาละตินครับ เมื่อคศ 382 ครับ โดยเจโรมครับ ต่อมาครับ แปลเป็นฉบับภาษาอังกฤษ เมื่อคศ 1535 ครับ โดยวิลเลียม เทนเดล และไมค์ โคเวอร์เดลครับ และในที่สุดมีฉบับที่แปลเป็นภาษา Thai เสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับ เมื่อคศ 1883 ครับ โดยสมาคมพระคริสตธรรมอเมริกันครับ ทำไมถึงต้องมีบทและข้อในพระคริสตธรรมคัมภีร์ครับ เมื่อคศ 1205 ครับ สตีเฟน แลงตัน ชาวอังกฤษเป็นคนแรกที่ใส่บทให้กับพระคริสตธรรมคัมภีร์ครับ ต่อมาครับในคศ 1571 โรเบิร์ต เอสเตียนครับ ชาวฝรั่งเศสเป็นคนแรกที่ใส่ข้อให้กับแต่ละบทในพระคริสตธรรมคัมภีร์ครับ จุดประสงค์ล่ะครับ มีไว้เพื่ออ้างอิง และให้ผู้อ่านสามารถค้นหาคำหรือข้อความที่ต้องการได้อย่างง่ายและสะดวกขึ้นครับ
คริสตธรรมคัมภีร์ของคริสเตียนนั้นแบ่งออกเป็น 2 ภาคใหญ่ๆครับ ภาคพันธสัญญาเดิมและภาคพันธสัญญาใหม่ ทีนี้เราดูรายละเอียดนะครับ ในภาคพันธสัญญาเดิมนั้นเป็น 3 หมวดย่อยๆครับ ปฐมกาลอพยพอยู่ในหมวดประวัติศาสตร์นะครับ เลวีนิติ กันดารวิถี เฉลยธรรมบัญญัติ โยชูวา ผู้วินิจฉัย นางรูธ ซามูเอลฉบับที่ 1 ซามูเอลฉบับที่ 2 พงศ์กษัตริย์ฉบับที่ 1 พงศ์กษัตริย์ฉบับที่ 2 พงศาวดารฉบับที่ 1 พงศาวดารฉบับที่ 2 เอสรา เนหมี เอสเธอร์ รวมทั้งหมด 17 เล่มนะครับ หมวดต่อไปคือหมวดบทกลอนครับ มีโยบ สดุดี สุภาษิต ปัญญาจารย์ และเพลงซาโลมอนครับ 5 เล่มครับ หมวดต่อไปครับ หมวดผู้เผยพระวจนะครับ อิสยาห์ เยเรมี เอเสเคล ดาเนียล โฮเชยา โยเอล อาโมส โอบาดี โยนา มีคา นาฮูม ฮาบากุก เสฟัญญา ฮักไก เสคาริยา และมาลาคีครับ มีทั้งหมด 17 เล่มครับ ในภาคพันธสัญญาใหม่ แบ่งออกเป็นหมวดดังต่อไปนี้ครับ หมวดพระกิตติคุณได้แก่มัทธิว มาระโก ลูกา ยอห์น หมวดประวัติศาสตร์คริสตจักร กิจการของอัครทูต หมวดจดหมายฝากจากเปาโล 1 โครินธ์ 2 โครินธ์ กาลาเทีย เอเฟซัส ฟิลิปปี โคโลสี 1 เทสโลนิกา 2 เทสโลนิกา 1 ทิโมธี 2 ทิโมธี ทิตัส และฟิเลโมนครับ ต่อไปเป็นหมวดจดหมายฝากทั่วไปครับ ฮิบรู ยากอบ 1 เปโตร 2 เปโตร 1 ยอห์น 2 ยอห์น 3 ยอห์น และยูดาห์ครับ หมวดสุดท้ายคือหมวดอนาคตครับ หนังสือวิวรณ์ครับ
แล้วพระคริสตธรรมคัมภีร์ทั้งเล่มมีทั้งหมดกี่บทและกี่ข้อ เรามาดูกันครับ พระคริสตธรรมคัมภีร์นั้นมีทั้งหมด 1,189 บท โดยแบ่งออกเป็นภาคพันธสัญญาเดิม 929 บท ใน 929 บทนะครับ มีจำนวนข้อทั้งหมด 23,145 ข้อ ส่วนในพันธสัญญาใหม่มี 260 บทครับ โดยที่มีจำนวนข้อทั้งหมด 7,957 ข้อ ฉะนั้นรวมทั้งเล่มแล้วจะมี 31,102 ข้อครับ หากเราต้องการที่จะอ่านพระคริสตธรรมคัมภีร์ทั้งเล่มให้จบ ภายใน 1 ปีนะครับ เราอ่านวันละ 3 บทครับ คิดคำนวณง่ายๆครับผม 1,189 บทหารด้วย 3 ก็จะได้ 397 วันครับ หรือถ้าเราจะแบ่งว่าอ่านเฉพาะภาคพันธสัญญาเดิมก็ใช้เวลา 310 วัน และภาคพันธสัญญาใหม่ใช้เวลา 87 วันเท่านั้นครับ แต่ถ้าเราเพิ่มจำนวนขึ้นไปอีกเพียงแค่วันละ2บท พูดง่ายๆก็คืออ่านวันละ5บทเนี่ย เราจะสามารถจบทั้งเล่มภายใน 8 เดือนเท่านั้นเองครับ นั่นก็คือ 1,189 บทหารด้วย 5 จะได้ 238 วันครับ หรือเฉพาะพันธสัญญาเดิม 186 วันก็จบแล้ว และพันธสัญญาใหม่ใช้เวลาเพียง 52 วันเท่านั้นครับ ส่วนใครที่เป็นนักอ่านตัวยงนะครับ ก็สามารถอ่านวันละ 10 บท จะสามารถจบพระคัมภีร์ทั้งเล่มภายใน 4 เดือนเท่านั้นครับ 1,189 บทหารด้วย 10 จะใช้เวลาเพียง 119 วันครับ ในภาคพันธสัญญาเดิมใช้เวลาเพียง 93 วันก็จบแล้ว และภาคพันธสัญญาใหม่ใช้เวลาเพียง 26 วันเท่านั้นครับ ไม่ถึง 1 เดือนเลยนะครับ การอ่านพระคัมภีร์จะทำให้เรารู้จักพระเจ้ามากขึ้น ได้รับคำตอบของชีวิต ได้รับพระคุณและพระพร และสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้ในพระคำของพระเจ้าครับ ฉะนั้นให้เรามาอ่านพระคัมภีร์กันเถิดครับ